ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตของควายและวิถีชีวิตของนก และก็สอดแทรกด้วยหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นี่ผมกำลังดูแลควายอยู่พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมนั่นก็คือใช้สติเพื่อควบคุมควายอยู่ครับ ธรรมชาตินั้นถ้าเราเข้าใจและรู้จักอยู่กับธรรมชาตินั้นก็อยู่อย่างมีความสุขครับ ความสุขนั้นไม่ได้มีเพียงแต่ว่ามีเงินมีทองเท่านั้นหรือมีทรัพย์สินเท่านั้น แต่ความสุขนั้นมันขึ้นอยู่กับความพอเพียงและพอใจในเรื่องของธรรมชาติครับ นี่คือธรรมชาตินั้นได้สร้างหรือว่ากฎเกณฑ์นะครับนะของวิถีชีวิตไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ครับ ต้องอาศัยซึ่งกันและกันครับเพื่ออ่าอยู่กันอย่างมีความสุขครับ นี่คือวิถีของนกนะครับนะดูแล้วก็นับเป็นพันๆตัวครับนกกระยางอ่านี่ก็เขาก็เพื่อเรียกว่าหากินเพื่อความอยู่รอดนะครับนะของชีวิต สัตว์ทุกๆสัตว์ครับนะรักตัวกลัวตายนะครับนะอ่าที่จะอ่าอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับนะก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ อย่างกรณีของลุงบุญส่งก็ต้องอาศัยนะทุ่งท้องทุ่งแห่งนี้นะครับเนื้อเพื่อดำเนินชีวิตนะครับเพื่อเขาเรียกว่าอ่าเลี้ยงชีพด้วยอาศัยควายนะครับอ่าควายนั้นก็อาศัยลุงบุญส่งอ่าซึ่งอ่าเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับเพราะว่าคนเรานั้นจะอยู่ลำพังแต่ไม่อาศัยซึ่งกันและกันนั้นไม่ได้ครับนั่นก็คือหลักสัจจะคือความจริงนะครับนะที่พระพุทธเจ้านั้นได้ให้นะครับคำสอนเอาไว้ว่าคนเรานั้นต้องมีการแบ่งปันต้องอยู่กันอย่างเขาเรียกว่าโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันครับถึงจะอยู่กันอย่างมีความสุข นั้นก็แสดงว่าคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่เพียงแต่ ที่จะให้เราอยู่กันอย่าง มีความสุข นะครับ ในเรื่องของจุดหมายปลายทางขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นั่นก็คือในเรื่องของ ไปถึงนิพพานครับ นิพพานนั้นดับดับ ความทุกข์ได้ทั้งหมดนะครับหรือหรือว่าในเรื่องของดับกิเลสได้ทั้งหมดครับ ถ้าย่นย่อลงมานั้นก็เพียงมีอยู่นะแค่สาม นะครับนะสามอย่างนั่นก็คือ โลภโกรธหลงครับ ถ้าใครนะครับนำคำ สอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาปฏิบัติกันอย่างจริงจังนั้น ก็จะอยู่นะครับบนโลกนี้อย่างมีความสุขครับ เราต้องพยายามลดละในเรื่องของโลภโกรธหลงลงนะครับนะให้น้อยที่สุด และให้หมดไปใน ปริยาย นั่นก็คือเป้าหมายขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพราะพระคุณเจ้าหรือ อ่าพระอริยสงฆ์ต่างๆนั้น ที่สำเร็จเป็น เขาเรียกว่าบรรลุถึงนิพพานแล้วนั้น ท่านก็จะได้มองเห็นว่าคนแต่ละคนชีวิตแต่ละชีวิตนั้นเกิดมา ต้องใช้ระยะเวลาเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดนั้นนะครับไม่รู้กี่ภพ กี่ชาตินะครับนะ อ่าท่านหลวงตามหาบัวนั้นท่านบอกว่าคนคนหนึ่งหรือสัตว์ตัวตัวหนึ่ง อ่าถ้าหากว่านับชาตินับ อ่าการที่เกิด มานั้น ถ้าตายแล้วนะครับนะเอากระดูกไปรวมกันนั้นบนโลกนี้แทบจะไม่มีกระดูกวาง นั่นคือท่านได้มองเห็นแล้วว่าในเรื่องของ ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายนั้นเป็นเรื่องสิ่งที่ เป็นความจริงนะครับที่ พระพุทธเจ้านั้น ได้สอนให้เราได้รู้ว่า เราทำ นะฮะกรรมอย่างไรเราก็จะได้รับรับกรรมอย่างนั้นนะครับหนีไม่พ้นในเรื่องของการกระทำนะครับกรรม กรรมนี้เป็นคำกลางๆครับมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะครับนะกรรมไม่ดีนั้นก็คืออกุศลกรรมครับ กรรมดีนั้นเขาเรียกว่าการทำกุศลนะครับนะ นี่คือสัจธรรมที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ ให้คำสอนกันมาเป็นเวลา นะครับ สองพัน กว่าปีแล้วนะครับนะถ้าหากว่าท่าน ที่ยัง ประมาทนะครับนะว่ายังหนุ่มยังเล็ก ยัง มีโอกาสที่จะ ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกนานนั้นท่านอย่า นะครับอย่าประมาทครับ ท่าน นะลูกๆหลานๆทุกคนทุกท่านที่ได้ ฟังหรือชมคลิปของลุงบุญส่งแล้วท่านก็จะได้รู้ว่า ความประมาทนั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายครับ ทุกวันนี้ท่านเกิดมานั้นเราก็อยู่กับความตายอยู่ทุกวินาทีครับถ้าหากว่าท่านประมาท นี่คือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ สอนให้เรานี้นะครับนะ อยู่อย่างมีสตินะครับอย่าประมาทอย่างเด็ดขาดความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย นะครับนะ ถ้าหากว่า ท่าน พิจารณาให้ดีนะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน นะครับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดนะครับนะ ท่านจงระลึกอยู่เสมอว่าท่านเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนั่นถือว่าโชคดีที่สุดแล้วครับ ใครที่เกิดมานั้นก็ไม่มีที่จะพกเงินพกทองหรือพก ทรัพย์สินใดๆมาทั้งสิ้นทุกคนนั้นต้องมาดิ้นรนขนขวายหาในนะครับชีวิตของที่เป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับ ท่านจะสังเกตครับนะคนที่เกิดมาแล้วนั้นบางคนนั้นเกิดมาพบกับกองกองเงินกองทองพ่อแม่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนั้นก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเขาที่ทำไว้ในแต่ปางก่อนครับ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าอยากจะร่ำรวยหรืออยากจะมีทรัพย์สินเงินทองนั้นท่านต้องรักษาศีลครับศีลห้า แล้วปฏิบัติธรรมอิทธิบาทสี่และมีหลักธรรมอีกมากมายนะครับนะถ้าท่าน ได้ปฏิบัติธรรมในเรื่องของ รักษาศีล แล้วท่านก็จะได้เริ่มมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราดำเนินชีวิตนั้นก็จะเห็นข้อบกพร่องข้อผิดพลาดของตัวเอง ได้อย่างชัดเจนขึ้นครับ เพราะอะไรสิ่งต่างๆที่เราเกิดมาในบนโลกนี้นะครับนะธรรมชาตินั้นได้ให้นะครับนะความยุติธรรมกันทุกคนทุกคนมีเวลาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมคนเรามันถึงไม่นะครับนะบรรลุความสำเร็จคือร่ำรวย นะครับ มีทรัพย์สินเงินทองนะครับมากมายได้นั้นก็เพราะว่าเรา นะครับนะกระทำนะครับก็เรียกว่าการกระทำไม่เหมือนกันนั่นเองบางคนขยันบางคน ขี้เกียจบางคนนะครับนะ ทำงานมาแล้วก็เก็บหอมรอมริบ บางคนเก็บมาแล้วนั้นก็ใช้หมด นี่คือเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะครับนะใครกรรมก่อกรรมใดกรรมกระทำเส้นใดเราก็ได้รับกรรมเช่นนั้น ถ้าเราทำงานแล้วไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักใช้ไม่รู้จัก ประหยัด มันก็นะครับนะจะต้องพบกับ ความยากจนอยู่ร่ำไป ถ้าคนไหนนะครับนะขยันหมั่นเพียรแล้วก็เก็บหอมรอมริบนะครับนะพยายาม ใช้ทรัพย์ของตนที่หามาได้นั้นให้ก่อเกิดประโยชน์นะครับนะสูงสุด คนนั้นก็จะเริ่มนะครับนะมีฐานะที่มั่นคงนะครับนะ ชีวิตการดำเนินชีวิตก็อยู่อย่าง เขาเรียกว่า มั่งคั่งและยั่งยืน นะครับถ้าคนไหนไม่ประมาทคนนั้นก็จะมีโอกาสที่จะพบกับ สิ่งที่ตนปรารถนานะครับนะนั่นก็คือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ อ่าเพราะว่าบางคนนะครับนะก็ได้กล่าวอ้างว่า เอ่อทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป อันนี้ถือว่าเป็นคำเพยที่นะครับนะไม่ถูกต้องครับเพราะอะไรครับอ่าเป็นการย้อมใจของตัวเองเท่านั้นนะครับนะแต่สิ่งที่จริงนั้น ท่านอย่าคิดว่าการกระทำความไม่ดีหรือกระทำความชั่วนั้นใครจะไม่รู้ครับ ตัวท่านเองนะรู้เห็นอยู่นะครับยังบอกว่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ นี่คือในเรื่องของเขาเรียกว่าความหลงผิดคิดว่าที่ตัวเองทำไปนั้นถูกต้องแต่แล้วที่จริงนั้นก็คือได้รับความทุกข์ความทรมานความกังวลใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันบั่นทอนชีวิตของสัตว์นะครับนะของมนุษย์ของแต่ละใครก็แล้วแต่ สร้างกรรมใดไว้กรรมนั้นหนีไม่พ้นครับนะเจอแน่นอนครับนะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่ากรรมหรือกฎแห่งกรรมพุทธเจ้าบอกไว้เลยนะครับนะ พระพุทธเจ้านั้นกว่าที่จะมาพบหลักธรรมคำสอนที่ท่านได้เขาเรียกว่า ตรัสรู้นะครับนะถึงปรินิพพานเออถึงอ่าเป็นพระอรหันต์นั้น เอ่อท่านท่านบอกไว้เลยนะครับนะไม่ใช่ของง่ายๆครับนะกว่าที่ท่านจะค้นพบพบนั้น ท่านต้องทรมานตัวเองขนาดหนักนะครับนะอ่าจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด นี่คือในเรื่องของการค้นพบ นะครับนะอ่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะเกิดมาแล้วต้องตายตายแล้วต้องเกิด นะเรื่องก็กฎแห่งกรรมในเรื่องของ เขาเรียกว่าธรรมชาติในเมื่อ เรายังมีโลภโกรธหลงนะครับนะ มันจะต้องเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอย่างแน่นอนเหมือนกับ เมล็ดพันธุ์พืชครับ เออพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหากว่าพันธุ์พืชไหนๆก็แล้วแต่ถ้าเราไม่นึ่งไม่ฆ่าให้หมดเชื้อของ อ่าเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ที่จะเกิดในอนาคต ถ้าเอาไปนึ่งหรือไปต้มหรือทำผ่านวิธีกรรมใดๆก็แล้วแต่ ทำให้เมล็ดพันธุ์พืชนั้นนะครับนะ อ่าไม่สามารถที่จะเกิดมาได้นี่คือเปรียบเทียบนะครับนะระหว่าง มนุษย์นะครับนะที่จะต้อง ดับให้ได้คือโลภโกรธหลงถ้าท่านดับได้นะครับนะไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะครับนะท่านไม่ได้หวังอีกแล้ว ท่านหลวงตามหาบัวท่านบอกไว้เลยนะครับนะคนเรานั้นนะครับนะ ตายแล้วต้องเกิดเกิดแล้วต้องตายนะครับนะ อ่าเพราะว่ากระดูกที่เกิดเกิดแล้วตายนั้นบนโลกนี้ไม่สามารถจะหาที่วางกระดูกรองรับกระดูกได้ นี่คือเป็นสัจธรรมนะครับนะคนที่ พบกับ นิพพานพบกับ ความสำเร็จแล้วท่านจะมองเห็นนะครับนะในเมื่อท่านที่ยัง อยู่ เขาเรียกว่าบัวใต้น้ำบัวใต้ตมนะครับนะ เราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าผู้ใดประมาทผู้นั้นก็เป็นบ่อกเกิดแห่งความตายทุกวันทุกวินาทีเราก็ตายอยู่แล้วครับนั่นก็คือเวลามันฆ่าเราไปทุกวินาทีครับ นี่คือหลักธรรมคำสอนที่ผมสอดแทรกเข้ามาในเรื่องของการดำเนินชีวิตของกับผมลุงบุญส่งครับนะในดูแลของ อ่าการเลี้ยงควายนะครับทำไมลุงบุญส่งถึง ต้องดำเนินงานดำ ดำเนินงานต่อในเรื่องของการเลี้ยงควาย นะครับ ลุงบุญส่งนั้นเขาเรียกว่าสร้างเป็นนิสัยขึ้นมาแล้วนั่นคือความขยันความอดทนความมุ่งมั่น เมื่อติดเป็นนิสัยแล้วครับรั้งไม่อยู่นะครับถึงเวลาแล้วมันต้อง อ่าออกดำเนินเขาเรียกว่าดำเนินชีวิตนะครับนะประจำวันนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่หนักแล้วครับเพราะเคยชินเคย ต่อการทุกข์ยากลำบากมานะครับงานหนักยิ่งกว่านี้ลุงบุญส่งเจอมาแล้วทุกรูปแบบ ทุกเรื่องนะครับนะก็ได้ประสบพบมาทุกอย่าง วันนี้ก็ถึงมานะครับนะให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำว่า ผู้ใดอยากจะนะครับนะอยู่ดีมีสุขมั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนั้นท่านต้องเอาศีลห้ามาปฏิบัติให้ครบ แล้วหลักธรรมนั้นผมเลยเน้นอยู่ตลอดนั่นก็คืออิทธิบาทสี่นะครับนะฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาครับ ท่านอยากจะทราบรายละเอียดท่านก็ลงไปพลิกนะครับนะในเรื่องของ อ่านวโกวาทดูนะครับนะ ทุกเรื่องที่คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้ไว้นั้น ถ้าท่านนำมาปฏิบัติได้อย่างจริงจังแล้วผมนะครับรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนนั้นจะ มีฐานะนะครับนะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับนะแล้วพัฒนาตัวเองนั้นไปสู่ความยั่งยืน และอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขนะครับนะได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะโอกาสต่อไป นะครับนะก็จะนำคลิปนะที่ดีๆแล้วก็ สอดแทรกด้วยหลักธรรมสอดแทรกด้วยหลักปรัชญา ทุกเรื่องนะครับนะที่ลุงบุญส่งมีประสบการณ์อยู่นะครับก็จะมานำเสนอต่อท่านและขอขอให้ท่าน นะครับ อ่า กดกระดิ่ง subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะเพื่อที่อยากจะรู้ว่าลุงบุญส่งพูดไปนั้นมีคน สนใจและมีคนฟัง ออยู่มากน้อยแค่ไหนครับเพราะจะได้มีกำลังใจได้พูดต่อ ครับขอบคุณครับผมขอจบไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ